หนึ่งล้างรถเนาะ
อ่า
สองแล้วตัวนี้ตามันเขาเคยส้นถอยหลังอะนะแล้วมันอยากค้อนเห็นบ่
เออ
ตัวนี้ตามันบ่ได้ตัวนี้ ตาตัวนี้บ่ได้
ลงมาได้ โอเค
แล้วก็แวนตัวทางล่างหั่นนะมันบีบขึ้นบีบลงโตปุ่มมันเองบ่ได้แล้วก็อีกอย่าง
ตัวนั้นนะบ่
ช่วงล่างมันอยากดังๆหั่นนะมันเป็นหยัง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel ซึ่งในคลิปนี้เนาะพี่น้องก็สิเดินทางเขาในตัวเมืองไกซอนหรือว่าที่ พวกเฮาหรือว่าคนอยู่บ้านมักเอิ้นว่าสะหวันนะเขตเนาะเพราะว่า เป็นตัวเมือง ซึ่งมื้อนี้ก็คือจะไปงานศพเนาะก็คือมีญาติเสียชีวิต ซึ่งพี่น้องทิพย์ก็คืออยู่เวียงจันทน์เนาะคนที่ทิพย์เคยไปอยู่นำเพิ่นเมื่อ5ปีอะเนาะ ตอนสมัยเรียนน่ะเพิ่นก็ลงมาเนาะก็เป็นพี่น้องเดียวกันนี่แหละ แล้วก็ เพิ่นผู้เพิ่นเสียนี่แล้วเสียอยู่สวรรค์นี่แล้วก็เพิ่นก็เลยลงมาเฮาก็ไปเนาะก็สิไปเจอกันอยู่หั้นเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็พักงานกิจกรรม1วันเนาะ <laughs> ไปงานส่วนตัวมื้อนี้ เข้าในเมืองเนาะพอดีแม่ก็สิไปซื้อเครื่องเลย มื้อนี้เดินทางก็มีทิพย์มีตาย มีนิซ่าแล้วก็มีแม่ทิพย์เนาะสบายดีพี่น้องนะแม่
สวัสดี
สบายดีแม่ล่ะ เฮ็ดได้สบายดียกมือเลย
อ่า
สบายดีนั่งลงเด้อี
ไปด จ้ะ วิชาก็สิเข้าในเมืองได้จ้ะ
มีอีกผู้หนึ่งบ่ได้มาแม่น้องแม่น้องนิว น้องนิวก็อยากมาแต่ว่า มันสิยากเนาะมื้อนี้บ่ได้มาบ่ให้มา แม่เพิ่นบ่พามา ตอนนี้เราก็สิไปแวะหาพี่น้องอยู่บ้านค้ออีกเนาะพี่น้อง สิไปหาพี่น้องอยู่บ้านค้อแล้วก็ไปนำกัน ขณะนี้เวลา9:59 น.เบิ่งว่าฮอดสวรรค์สิจักโมง จะเล็ง
อ่านนี่ยอมเอาเลย
เครื่องยังมานี่
ฮะ
ผู้ส่งบ่ได้แจ้งนะนี่
19สอบหรือเปล่า
มาแต่เชียงควงบ่
แม่น
โอ้
เอาลงนี้เลยบ่
19สอบ
แม่
คัน19สอบแล้วลงอยู่บ้านคิดว่ามาหน่อย
แม่
เป็นเท่าไรเนี่ย
ฮะ
เอาลงอยู่หน้าเลยเด้อใกล้ครัวนุ่นขู่แล้วมันสิ
ในห้านนั่นนะบ่
เฮือนลุงตู่หั่นเด้
ห้านนั่นนะบ่
บ่เฮือนลุงตู่หั่นน่ะ
เดี๋ยวตู้รถ
อันล่างเฮือนแล้วมันมีเฮือนสิ้นทะเลหั่นเด้
เอาเขาไว้นั่น
แม่นแล้วไว้หั่นค่าขนส่งเท่าไร
คนส่งมัน มาแต่พุ่นน่ะเข้าใจแล้ว
ร้อย โอ้จ่ายแล้วบ่
นี่เด้ เจ้าอยากให้เติมก็กินน้ำกินน้ำก็แล้วแต่สิคิดเห็น
โอ้ย
ไปส่งให้ถึงที่ก็
ลูกค้าประจำอยู่สิก็ได้
เออก็อันนั้นแหละถึงที่ถึง อันนั้นเนาะ
เดี๋ยวสิให้
คิดเห็นกันแน่
ใส่ แต่ว่าเพิ่นจ่ายแล้วเนาะ
แม่นตัวนั้น
คนขึ้นให้ฮอดเฮือนพร้อมเด้อ โอ้คิดว่าเครื่องมาแต่ไทยบ่แม่นโตคือว่าฮอดไวเนาะแจ้งมื้อวานนี้
เออเขาฝากว่าในห้อง
ฮอดแล้วเครื่องมาแต่เชียงขวางเนาะพี่น้อง
อยู่ที่นั่น
มี มาซ้ายพี่น้อง ลุงต้นนำบ่ ป้าพี่น้อง คิดว่าไปน้อย ไปขึ้นมาจัดสรร ทงก็มาทางนาค่ะมันบ่พอดีค่ะแม่เข้ามา บึ้มหาแม่เอามาพี่
เพื่อนไผก่อนลินอันนะฮะ ส่งนะฮะบักดำนี่ฮะไผก่อนลินที่ได้ฮะ
ใช่
ฮะ
ไอ้ประตู
เอาไปไหนคนนั้น เอาส่งค่ากล่องส่งช่างเกินนี่เด้
ตันได้จ้ะ ตันในลุยกัน
ไปตันไปบ่เอ้าหนังลังบ่น่ะ
เออเขานั่งล้างลุงต้นก็แบงเขาท่าอีเป็นมาเด้อ
ป้า
อาจจะพองั้นมันฮ้อนเนี่ยปิดก่อน
ไปเด้
แต่ติ๊กตันผู้เดียวหรอวะกระตัน
กระตันบ่เอ้ากระตันอยู่บ้านบ่
อยู่มันจะไปเสีย
เออคิดว่าไปไทยเลยได้
มาแล้ว
หูแล้วบ่เฮามานี่หรือยัง
ลุงต้นเอิญใช่ไหมเนาะ
เออ
เส้นนี้นะคะบแบ่งเส้นแถวนู้นนะแบ่งใหม่มันเนาะยังจำไม่ได้
ไปใช้บัดนี้
ตรงไปเลย
บ่แม่นล่างสนามบินบ่
เออใกล้ใกล้แถวนั้นอันนั้นนะเฮือนแอนใหญ่เฮือนแม่น่ะอยู่วังเด็ก
อยู่วังกลางนะ
เหล็กกลางเออ
เล่นกลางของ
ไปเล่นได้ ขวาซ้าย
ขวาน ถือบนนั้น
ให้จากตัวเป็นผู้พาไปเนาะ
มันน้อง
<laughs> มาจือได้
สิอยู่มองกลาง
อีกแล้วใหญ่เลย
แห้งแล้ว เฮาบ่ได้มาจักเถื่อติ
แต่ทำมาอยู่ยังเป็นทางอันซอยเข้าซอยยังทำขี้หินอยู่
เออเสียน้องก็ไม่เท่านั้นแหละ แล้วก็บอกจะมาเอา เสียมา
แม่นบ่
อืมนั่นแหละ
ที่มีเต้นนี่บ่
อืม
เอ๊ะบ่แม่นตัวนี้มันแม่นเส้นธนาคารอันนะคะบ่
วะ
โอ้มันสิจอด
ตันหน้าเหือนเพิ่น
อืออันนี้บ่ตันดอกเข้าบ่ได้ออก
กินแล้ววะลูกพากันกินหมดเลย พากันนั่งท่ามาอยู่นอกปะ ไปยืนอยู่นอกไปสิ
ใช่2 โมงนี่ไปมึง2 โมงก็ลงจักยังโคที่เฮิงนี่ทุก ไปซื้อนะ ป้าก็เอา ปลาค่อใหญ่ บ่แห้ง ที่หลอก มันงามๆ ข่าวกับเจ้านี่มีชนนี่
ไอ้หลาคือบ่ถือเอากะแลมอีหลาหาจังได๋อยากไปเอาไป บ่ ยังอยู่ แล้วเขาต้องปิดน้ำให้
ก็แม่นล่ะ ภาษาใหญ่ ภาษาหลวง อยู่ไสก็เข้าหั้นหมด
โย่ เขามีฮู้แล้วก็จะชอบ
โอ้ แล้วก็ชอตลาด
เออ ยาวไปเนาะ เด้ เพิ่นเป็นแถวไปอยู่นะ
ปีละแต่งก็จื่อพอดาวๆนะกะว่า
บ่แม่นนอกเมืองพุ้นล่ะ
เอ้า กะหัวเส้นหัวเดินเนาะ
บ่แม่นอยู่กับนอกเมืองอันนั้น
อันก็ห้วยก็ใกล้เติบพุ้นแหละ แม่นบ่ล่ะ เบิ่งก็เด้อ ไปบ่ทันรถเมล์แล้วบ่เห็นชนก็แต่แท้
แม่นแล้วพุ้นแหละ
เอาว่ะ
ตันเด้ โทรถามเขาตัน โทรถามมาแอบเด้ตัน ว่าตอนนั้นเกิดช่วงให้ปิด
ภาษาหลวง ผู้ตุกก็แม่น เอา
เขาก็เลี้ยวเฮานี่อีก เขาก็ยาก
บ่แต่รถ มื้อหนึ่งมันเท่าใดชบเนาะ บ่แม่นว่า
ได้เหรอ
ก็สิแม่นตัวใดแล้ว
ไปหาอีก
แต่มันนี่เด้ นี่ชุมมานำเฮานี่แหละ ชุมมานำเฮา
หาหลอกก่อนบ่
เอาค่ะ ใช่รถเมล์
แม่นพุ้นแหละ
จอดไว้ในโฮม ผู้นั่งรถนะโฮมอะ แล้วมันแรง
มีช่องโซ่ เฮ็ดอันนี้ง่ายเลยว่ะ
พุ่น พุ่น ตัวพุ่น มันพุ่นเลยนะ
โอ้ หลายคนนะ ใช่ไหมเนาะ
ก็ได้เนาะ
จักคือกันรู้เลยเนาะ ได้จื้อโจอยู่แล้ว
ตะปุ่น
ยันตะปุ่น
ตะปุ่น
ปุ่นแล้ว
ได้ไหม อยู่บนห้องสบาย
ไปยัง
ลงโซก
มันลาย
ลงงาน
ฝันข้าพเจ้าขอเชิญประดาทานเข้าสู่พิธี ผ่านประวัติและกล่าวคำขอบใจ
ธัมมา วายังยังวาปนาลปัตสเมงสัมบะสันโนกัปปวัสยังธรณีมิติยยังปัตมาภวนามารูปังทุกขังอนิจจังอนัตตาสุเกียสุบังอิบากยากมาทนังภเวติอนิจจาสังขารา
ที่เฮ็ดแล้วคือพวกลูกหลานดอกไม้ธูปเทียนเล็กๆเนาะ พากันเอาดอกไม้จันทร์ดอกไม้ธูปเทียนเข้าไปวาง และก็ติดตามเข้าไปด้วย พ่อขาวแม่ขาวเนาะ พ่อขาวแม่ขาวลูกหลานของแม่เฒ่า
สมิโน ได้อุทิศให้แล้วนี้ให้เหมือนดังตนได้กระทำเองนั้นเถิด
เข้าไปวางเลยเนาะ ขอก่อนนิมนต์ทั้งในคาวมาด้วยกันเด้อเนาะมาเอาดอกไม้ธูปเทียนเข้าไปวางข่าวขอข่าวปีข่าวนอกเนาะข่าวแทงในตั้งบนแต่เขาก็ได้เป็นเรื่องงานของ เมตู้เทมมาภาษีเนาะสำหรับเมื่อตั้งนี้แม่นเมื่อวันคานเด้อกันเด้อเนาะวันคานวันที่24เดือนวันที่26เดือน4ปี2022มาเป็นเมื่อตั้งของบุญตอนแรกก็มีการสวดปริตะมงคลทั้งธรรมเทศนามาตอนกลางคืนก็มีการกบเงินตามประเพณี วันพุธวันที่27เดือน4ปี2022ตอนเช้าเวลา7 โมงก็แม่นพิธีตักบาตรถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์สามเณรเก้าองค์นอกจากนั้นแล้วมาจึงขอแผ่สายยกกว้างสาวผู้ชาวน้องให้ไปทำบุญร่วมชาติใส่บาตรร่วมกันน้ำกัน มาขอประชาสัมพันธ์ผู้ที่มาจากบ้านเหนือบ้านใต้บ้านใต้บ้านไกล ทั้งผู้ที่ได้ซองแล้วก็ดีทั้งผู้ที่ยังบ่ทันได้ก็ดี ให้โอเตือนมาว่าในตั้งบุญแจกข่าวก็เป็นเรื่องงานของแม่ตู้เขียนมาประสีนั้นมาแม่นเมื่อวันคานวันคานเป็นเมื่อตั้งวันพุธตอนเช้าเวลา7 โมงจะแม่นพิธีตักบาตรถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์สามเณร เก้าองค์ก็ถือว่าเสร็จพิธี เอามาสำหรับแขกท่านใดมาที่เข้าไปวางดอกไม้ธูปเทียนได้แล้วมาส่วนกดลาวเต่าคืนจะล้างน้ำอบน้ำหอมก่อนมาเพื่อความมีสิริมงคลอยู่ดีมีแรงคืนจะล้างน้ำอบน้ำหอมก่อนเนาะ
หลังจาก ไปงานศพเรียบร้อยเนาะพี่น้องแล้วก็มาตลาดพาทุกคนลงตลาด แม่ที่เขาไปซื้อเครื่องแล้วก็ให้แต่ละคนลงไปเลาะเพอที่พาสิเอารถไปหลังแต่ว่าที่มาหาน ซื้อเครื่องไปไหว้พระก่อนเนาะเพราะว่า พระที่เฮาไหว้มาบูชาใหม่แม่นบ่ทันได้มีเครื่อง สักการะบูชา สวัสดี อันอิหยังก็ ต้นเงินต้นอันนั้นนะแบบนี้ก็ดีแล้วเนาะ แบบนี้ก็งามเนาะ อันให้หนามเงินคำเด้มีวะ ให้เงินให้คำ อันนี้อันนั้นจูดอันนั้นเตี้ยเนี่ยแม่นบ่ ปักถูกตัว แต่อยากได้ตัวมันใหญ่กว่านี้ แบบนี้ มีบอตัวเป็นกับนี่แต่ในหอตัวนี้
เดี๋ยวหา ตัวนี้บ่มีเพิ่นเอาให้ได้บ่
ตัวนี้มีตัวเท่านี้อ่ะตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
เบิ่งถามราคาเพิ่น
เนาะช่วยเพื่อนของตัวนี้ยังก็อันนี้หน่อยฮะนะ
ตัวน้อย
สีเงินกับสีทองเลย กับตัวนี้ อันนี้ของตัวอยู่หน้าเนาะหนึ่งอันนี้แล้วก็มีนี่ เห็นบ่วะเห็นบ่ สุดบูชานี่มีตัวนี้เนาะ นี่อันนั้นอันจูดอันนี้
ธูปมันใส่ดอกไม้
แล้วก็อันนี้ แม่นละ
อ๋อ
แล้วก็มีตัวนี้ เทียนอันนั้นเด้เทียนหอมนะมีบ่ เทียนมันหอมๆอ่ะเด้
มีบ่
เทียนหอม อันนี้คือมีอันเดียว
นี่
เออ ฮะนี่ตั้งเอาไว้หรือนอนเอา
เพิ่งธรรมดาโลเท่าใด
เรื่องนี้434,000บ่หนึ่งสองสาม434,000
เป็นสามแล้ว
บ่เอา ได้พระมาไหวไหม พระมาแต่อินเดีย โอเคครับใจ ใส่อาหาร ขี่ขึ้นถึงเองเลยบ่วะ <laughs> หนึ่งล้างรถเนาะ
อ่า
สองแหละตัวนี้ตามันเขาเคยส้นถอยหลังอะนะแล้วมันอยากค้อนเห็นปะ
เออ
มันค้อนเนี่ยมันออกนี่ แล้วก็ตัวนี้เปิดไฟเบิ่งดูตัวนี้ตามันบ่ได้ตัวนี้ เด็ดตัวนี้บ่ได้นี่ ตาลุม
อาลี
เออมันบ่ได้
อ่า
ตายแล้วตัวนี้ตายตาตัวนี้
ตาตัวนี้บ่ได้
ตาตัวนี้บ่ได้
โอเค
กาแฟเอาลงอันนี้
แล้วก็แวนตัวทางล่างหั่นนะ มันบีบขึ้นบีบลงตัวปุ่มมันเองบ่ได้มันต้องได้บีบตัวนี้หั่นนะเบิ่งให้แหน่ แล้วก็อีกอย่าง
ตัวนั้นน่ะบ่
ช่วงล่างมันอยากดังๆหั่นนะมันเป็นหยัง ทางกลางนี่นะช่วงล่างมันอยากดัง หลายรายการอยู่ได้แต่ว่าสิทันบ่
อัน
เพราะว่า
เต็มลง
ได้แต่ไปกดอยู่หันบ่ได้ หมายถึงว่าใส่ปุ่มตัวนั้น
เอออยู่หันบ่ได้เออได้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 
แม่น แปลงยังแหน่ก็ วันนี้ได้มาล้างรถแล้วก็ได้มาแป้งไอ้ที่กดข้างนี้เนาะ อันนี้ได้เปลี่ยนใหม่บ่
เลย
แม่นเปลี่ยนอันใหม่ใส่แล้ว
แล้วก็ได้แป้งแหวนเนาะแหวนข้างนั้นแบนแบบนี้แต่ข้างนั้น แล้วก็อีกอย่างอีก นี่ แน่ล้างรถ อีกอย่างอีกก็ลืมละ ได้เห็นยังไงมีแต่แป้งตัวนี้กับแหวนตัวนั้นเนาะ ส่วนล่างหันบ่ได้แป้งเนาะยังบ่ได้เบิ่ง
ช่วงล่างเช็คเลยบ่
บ่ทันเลยแหละมื้อหน้าก่อนซะ
โดยเดี๋ยวมื้อหน้าจะมาเช็คช่วงล่าง
เป็นอะไรเจ๊
สวิกนะอันเท่าไร
ราคาย่ำเยาแม่นบ่
สี่สวิกนั่น4 6 28 208,000
280,000
เออ208,000แล้วก็มาใส่กับหลังรถพอดีเป็น330,000
เอออันนี้กับฮอด200,000ปลายเซ้ยวะเนี่ย
แม่น600 บาทเด้ซื้อมา500 บาทเป็นสวิกเด้
เป็นเท่าไหร่ก็330,000บ่
330,000ก็ขึ้นเนาะแต่กี้หกพังมา600น่ะบ่หลายแม่นบ่แต่มาลายเป็นเงินเฮามันหลายมันเงินขึ้น
300,000 แต่เก่า600มีแต่เท่าได
แต่ละแสนปลาย 200,000เนาะ600
เริ่มปลายเนาะ
3 68แม่นล่ะวะ 180,000เดี๋ยวนี้600ก็จะเข้า300,000แล้ว
อ่ะ 10,000
<laughs>
<laughs> 20เนาะ
อ่า
25
บ่แม่นแล้วเฮ้ย
330,000
4 6 24 29เอา
ฮะ
209,000
290,000บ่
เออ นางทอนแหน่10,000 4 7 28 4 6 24 4 6
290,000 กับ46 24
นั่นแหละจักไรเนี่ยได้4 6 28บางทีว่าแล้ว
โอเคขอบใจ
เออเอาตกบางสูตรไป4 6 28
อันนี้มันเท่นะ บ่ได้เข้าเนาะคันหานี้เด้ดีเลยได้แหวน เพิ่นอันนั้นน่ะติ ตอนนี้แล้วแล้วเนาะพี่น้อง ว่าสิได้เบิ่งช่วงล่างนำแต่ว่า บ่ทันแหละ แม่ทาเนาะ แม่นบ่ตัวนี้บ่เนาะ บ่เนาะ ได้ล้างรถแล้วก็ได้ ตาข้างนี้ <laughs> มันค้อนเนาะบ่ที่เคยเอาไปตำตดตำหัวตอนถอยหลังออกแต่เฮือนใหญ่หั่น แล้วก็ได้แป้งตัวนั้น ดูยังบ่ได้เช็กเลย ต้องไปใส่อยู่ตัวนั้นเนาะ สรุปก็คือได้แป้งมาถูกหม่องแล้วเด้นี่แต่ก่อนเราแป้งอยู่เปียโซน่ะตัวล่างข้างนี้ข้างนี้นี่ บัดนี้แป้งข้างนั้น ช่วงล่างหันคันแม่นเราแล่นอยู่ทางนี้ค่ะ บ่คลอกคอกแคก แต่ถ้าเราแล่นอยู่ทางยางมันจะเสียงเคลิงเคลิงเคลิงอย่าคือน็อตมันรวมอิหยังสักอย่างนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้รู้สึกว่าแล่นดีขนาด ล้างรถแล้ว แต่ว่าน้ำยาตัวนี้เอ้า โอ้ คักเนาะเพิ่นเติมให้พร้อมพี่น้องเด้ตายถ่ายดู อันนี้หันน้ำมันมืดว่าสิบอกให้น้องชายใส่แต่มื้อใดก็ลืม เฮามาล้างรถก็บ่คิดว่าเพิ่นจะเช็กอันนี้ให้เฮาพร้อมนะเพิ่นเบิ่งให้โอ้ประทับใจขนาด ดีแล้วก็บริการดีอยู่เนาะ นี่เพิ่นใส่ให้ก็เพิ่นเช็กอิหยังให้ก็ จักเพิ่นว่าเช็กอิหยังให้ฟรีนะ แต่ว่ามาล้างรถอยู่ร้านแปลงรถนี่ก็ดีคือกันเพราะว่า ตัวนั้นมันเอ้าลืมให้อันนั้นเขาเจ้าเลยเด้อค่ะ ลืมให้รางวัล เพิ่นแถวนี้บ่มีบ่ปลาก็ใหญ่เอ้ยอยู่ตลาดสวรรค์ไสอันนี้ ปลา แนวกิน อยากได้นะ โอ้หิวข้าวอีกแล้ว รู้สึกว่าหิวข้าวอีกแล้ว เพราะจบปริญญา ตอนนี้เราก็กลับมาตลาดเนาะพี่น้อง มาหาแม่แล้วก็พี่น้อง เดี๋ยว เพิ่นอยู่ตรงนี้
คือกระตุกใส่น้ำมันแล้วก็นั่ง ใส่น้ำมันไอ้ทำมาแล้วนั่งทั้งหน้าเอาเครื่องไว้ทั้งหลัง
ยังอันนี้
ไหวใส่
เออมาเฮา จัดเอาขึ้นมาหมดก่อนแล้วค่อยจัด
คนนี่ก็ได้
เอาอันโยมาบัดนี้
เดี๋ยวนี้ เพราะกินมันจะมีค้ามัน
อ่ะอันโยอันนี้มาก่อน
มาบัด
นั่งหัน
ยังอันเนี้ยแม่
นี่คนนั่งเออ
เออต้องกระนังทั้งนั้นลูกแต้มให้กระนังทั้งนี้ ได้ปะ ก็จบแล้วเนาะพี่น้องสำหรับทริปหนึ่งมื้อในเมืองพาแม่ไปงานศพพาญาติพี่น้องไปงานศพเนาะแล้วก็ไปเจอกับพี่น้องที่มาแต่เวียงอยู่ในงานศพแล้วก็พากันมาบ้านเนาะแล้วก็ได้ไป ซื้อเครื่องสักการะบูชาสำหรับหิ้งพระเนาะแล้วก็พาแม่ไปซื้อเครื่องแล้วก็ได้รถเอารถไปล้างไปซ่อมแปลงพร้อมเนาะก็คือได้ใส่ตารถเพราะว่าตารถขาดแล้วก็ กระจกข้างเนาะแว่นข้างหันมันค่อนๆเนาะก็แปลงใหม่แล้วก็ สวิตช์เอาแว่นขึ้นแว่นลงเนาะ แล้วก็เหลือแต่เช็คช่วงล่างเพราะว่ามันอยากดังหลายช่วงล่างหันแต่ว่าบ่ทันเนาะเมื่อวานนี้เพราะว่าเวลาน้อยเพราะว่าหลังจากแล้วงานศพเนาะทิพย์ก็ ไปกับแม่ญาติพี่น้องเข้าตลาดแล้วก็พี่น้องที่มาแต่เวียงค่ะเพิ่นขี่รถมาบ้านก่อนเนาะเพิ่นหันมาฮอดบ้านก่อนอีกก็เลยแบบฟ้าวมาแล้วก็เมื่อคืนนี้เพิ่นก็มากินข้าวอยู่เรือนเนาะก็ต้มปลาข้าวใหญ่ใส่ไข่มดแดงแล้วก็ ซื้อแมงแคงไว้ให้เพิ่นเนาะเอากลับไปแล้วก็ เพิ่นก็กลับไปนอนอยู่บ้านขอแล้วก็กลับแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็คือทริปหนึ่งวันเมื่อวานนี้เป็นหยังทริปคือบ่ได้เอา คลิปลงเนาะเพราะว่าตัดตอนเช้าแล้วบ่แล้วก็เลยแบบไปเวียกก่อนแล้วก็กลับมาก็เพื่อสิแล้วเวียกก็ดึกแล้วเนาะพี่น้องก็เลยบ่ทัน ก็ ลงดึก <laughs> เวลาไปก็ตัดไปนำเฮ็ดเวียกไปนำเนาะตอนไปเมื่อวานนี้ก็พอดีได้เอาลงก็พอดีค่ำพอดีเกือบดึกแล้วเนาะก็ถือว่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับกิจกรรมส่วนตัวเมื่อวานนี้ซึ่งมื้อนี้ก็ไปเวียกต่อเนาะพี่น้องก็ขอบคุณทุกกำลังใจตลอดมาเด้อแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกหมดสุขุสุคนเนาะที่ให้เป็นค่าเดินทางไปหาน้องมิกกี้เนาะซึ่งเมื่อวานนี้ก็ มื้อก่อนเนาะฟ้าวแฮงเว้าตำหน้าตำหลังช่วงนี้ที่แบบว่าเบ้อๆแหน่เนาะบางทีเว้าผิดเว้าถูกก็บ่รู้โต <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องก็คลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเราแหน่เนาะพี่น้องพอดีได้มาแวะอ่านแล้วก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี